มีตอนเสือ
ปาดบัง
เข้ากัน
อืม
อืม หอมแดง กัดเป็นหน่วยๆแบบ เข้ากัน ครับ
ครับเนาะ
อืม กัดบักพริกจ้ะ อร่อย อืม
ครับ
บักพริก มันหอม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้องคะมากินปลาส้มทอดนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า ได้เอ่อปลาส้มมาจากยโสเด้อค่ะพี่น้องคะ พี่จากกลางเอามาฝากด้วยจ้ะ บีบบักนาวใส่จักหน่อย
อืม ปลาส้ม
อืม
เมืองยโสพี่น้อง
แมนค่ะมาจากแซ่บๆนำกัน
ใส่บ่ลองมือ โอ้ กรอบกรอบอยู่นะ
อิหยัง
ตรงเบียร์ทอดพี่น้องบาดเบิ่ง พี่น้องโอ้เบิ่ง บ่ได้
เป็นได
อืม
อืมของแซ่บเด้อ้วน ของแซ่บมันตรงนี้ ตรงท้อง
มา
อืม
อืม
อร่อย อืม แต่ระวังก้างนะคะ อืม
ครับ
สมพอดีกิน
เจ้านะ
เจียวปลาแดกยิงเป็ดจ้ะ
หอมแดงบ้านเฮาพี่น้องนี่หอมแดง
อืม นี่
ครับครับ
ผู้ใดมากินเจียวปลาแดกเด้อจ้าแบบมีตอน สั่งได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีตอนเสือ
ปาดบัง
เข้ากัน
อืม
อืม หอมแดง กัดเป็นหน่วยๆแบบ เข้ากัน ครับ
ครับเนาะ
อืม กับบักพริกจ้ะ อร่อย ปลาส้มยโสบ่ได้กินโดนเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เป็นตากินไหมจ้ะ อืม ปลาตะเพียนปะ
แต่สิปลาตะเพียนแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
อืม หอมมะนาว
ปลาตะเพียนอร่อยแต่ก้างเยอะ แต่อร่อยจริงเอามาทำปลาส้มอ่ะพี่น้อง
เรื่องกันล่ะ หมดครับ
จับแห้ง เอากางออก ห้ามกิน โหพี่น้อง เบิ่ง กินคำใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม
ครับ
บักพริก ต้นหอม หวาน
ออกมา อุ้ยมันมันมันพี่น้อง มันมัน มันมัน จ่าเมื่อบ่ลูก บ้า จะเอาเข้าไปได้ ใส่ผ้ามาละ
อืม เนื้อ อืม กลาง
อืม
ต้องเบิ่งดีๆเด้
อืมหอมแดงครับเนาะ
อร่อยอ่ะมันกับหอมแดงอร่อยอ่ะ
เอากันนะ
อืมอืม
ข้าวเหนียวอ่อนๆนะ
อันนี้หอมหน่อย
ลูกหนึ่งเขาอ่ะ
ไหว้สองมือ วางกระเป๋าก่อน ยืนตรงแล้วไหว้เออ
อืม มาเลยอ่ะ
เอาไหว้มือเดียวไม่เอา
บนตา สามารยาทหลาน
อืมอืมเก่าอ่ะ
หลานมาที่โรงเรียนพี่น้อง โอ้ครับ ตุย เนื้อปลาเหรอ เจ้าบอง
ข้าวหอนๆเนี่ย
อืม
หนึ่งเขาตอนแรก เอาข้าวหอนปะ
ผสม มันต้องเอาเขาทอนผสม เนี่ย
ไม่สิกินข้าวไรดิ <laughs> อื ม ครับ บักพริกบ้านหอมหอมพี่น้อง มะเขือก็อ่อนๆปลูกเองจ้ะ แม่ย่าปลูก
อืม
มาปูกับแม่ย่า
ครับ
อืม ลุงปลาลงปลาปลาสมแซ่บแห้ง เอาเมื่อไปกินบ้านนำ
หมูนะ
พี่ฟ้ามาเนี่ย
อยากกินหมูสับน้ำมันหอย
เอา ไส้กรอกก็มี เพิ่งอบเมื่อกี้ร้อนๆไปเอามามามากินกับแม่ปะ สวัสดีครับท่านผู้ชม
เก็บอืม
อืม
สวัสดีครับอืม
เราเข้ามากินกับแม่ไปไส้กรอบนะอยู่
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพ่อแม่ถ่ายคลิปเลยนะครับ
แล้วว่าให้นั่งหันละ
นะคุณตาบอกว่ามากินข้าวก่อน ถอดเสื้อดีๆเอาแมสออกแล้วมากินข้าว มองแสบเลยได้หน่อย
จะพูดจากมองครับ
คุณจักจะได้หน่อยปะล่ะ
ส่วนน้องที่สายฟ้ามาขับมาแล้วหรอนะ กลางออกกันพี่น้อง
อืม
อืม ไม่ได้กินนนเลยผสมผสมทอน
อืมไม่กินน้ำมาก
เจ้าบองจำนี่หอมแขกตะหอมแดงตามแซ่บแซ่บเข้ากันเลย อืม มันกันนะ นะ
หอมแดง
มาพี่น้องมา
อืมเขาจะมากินหอมแดงกับอืม กับมัน
อืม
หอมแดง อืม หอมแดงหนัง กินกับผสมของเขากันแห้ง จับ คุยจับปลาแดกปลาแดกให้เป็นโตๆเลยได้จ้ะ พี่น้องว่าปลาแดกแซ่บแบบแบบพอดีเลยอะค่ะ อืม บอกแค่ห้าง
เป็นสนใจทักเข้ามาเลยพี่น้อง
เอาหางล่ะ
ห่างมาแล้ว
กินบ่ล่ะบ่
มาแล้วยันแต่ว่ามันมันของแสบก็กินแล้ว
<laughs> แซ่บทุกคู่ตรงอ่ะล่ะ
อย่างมันบ่แสบก็กินให้
ดี
อืมผสมกันแซ่บ
อืม
ผู้เฒ่าไปผู้เฒ่ากินได้
อืม แต่ว่ามีอันนี้อุปากเดี๋ยวตอนเช้าจะทอดให้แกกิน
ปลาพี่น้อง ก้างครับบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะ
หืม
ขอบคุณน้องจากวางเด้อพี่น้อง
มาเอามาฝาก ไปมาเล่นนำ
จากวางพากิน
อืม
ครับ อยากกินอูปลาลุง พอเฒ่านะพี่น้อง คืออิ่มแล้วเนาะอยากจะใส่ใส่กวากไป
หืมน้องบอกคำ เดี๋ยวเจ้าก็กินอีก
อืม มีแต่พูดกับเขาแซ่บตั้งแต่ไม่ย่ายอันพอเฒ่าหอดไม่ย่ายมาพี่น้อง แม่ผมพอดี จนไม่หอดลูกหอดหลาน มันอ้วนเห็นจังไรพี่น้อง คนมีแต่คนเห็นแซ่บๆกับเขา อืม มาเทยกับบนเรือนี่ อ๋ออืมไม่ไป
ไม่อยากกินไหน
กินไหมมันเดียว
ลดความอ้วนอยู่
จอยบ่ล่ะ
ฮะ
อืม
เอา
จอยบ่
ว่าดี
มันล่ะ
อืม แซ่บพัก
อืม
พอละล่วงโว้ย
เอามาให้กินครับ
มัน สิกินหน่อยๆ
เพิ่มพอดีกินแล้วพี่น้อง
ห่วยเขาหอนๆมันหยั่งไว้อยู่เด้ถ้าได้กิน มันแซ่บ ผสมแซ่บแห้ง อืม
เบอร์พี่น้อง
อืม
แซ่บแซ่บ
กลับห้างจ้ะ เอาละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ได้ผสมมาฝากพี่ฝากน้องจากบิจากองขอบคุณอ้ายน้ำเด้อค่ะเอาผสมมาฝากเด้อค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บ ปลาส้มยโส
แม่นครับแซ่บ
ยอมรับเลยว่าอร่อยจริงๆ
อร่อยจริง
อืมโอเคค่ะมื้อนี้ก็ผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กันหน่อยน้ำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ